ก็มึงเอามาใส่ไง
ไหนละหม้อหุงข้าวนู้นใบนู่น
ไปไหน
นี่ไม่ใช่หม้อหุงข้าว
แล้วก็ดันเหมือน
ใช่ที่ไหนนั่นน่ะ
ไหวตั้งไหนเนี่ย
จะให้ตื่น
อุ่นด้วยแกง
อย่านอนดึก
ไม่ให้ตื่นแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวดึกจะแกว่งเดี๋ยวยาว
เหรอ
อืม
โอ้ชอบอย่างนั้นเฮีย
นอนดึกถ้านอนตอนเย็นเนี่ยดึกเนี่ย
กูยังไม่รู้จะเอาอะไรกินเลยบอกเดี๋ยวไปซื้อไก่มาต้มให้มันเช้า
แล้วฉันก็ว่าโอ้ตำพริกตำเครื่องปิไปแล้ว ปิ เทงมันขึ้นไปเอาข้าวที่น่ะเก็บละขาขาที่โรขาจะไปไหว
นี่กะปิบอกอร่อยแต่จะตายเลย
ข้าวอะไรอะข้าวก็อยู่นอกอะ
นี่ไงเนี่ยถังเนี่ย
ในกระถางเล็กนะน่ะ ไม่พอก็ไปตวงเอามา
พอเปล่า อยากจะลาตายเลย
เออ
แล้วยังเขาหลับ
มันจะกินข้าวเลยคอนนะมันเมาอ่ะ
โอ้โหมันกินที่ไหนมันเมาอย่างเดียว
เขาเรียกกินยอดข้าว
พูดกับมันยังไงไม่รู้เรื่อง
กินยอดข้าว
เพราะเขารำคาญ ถึงวันแก่
อูมันห่วงยี่ฉินยิ่งก็ห่วงอุย
ล่าง
มันไม่ให้กินเหล้า
นะ
ที่ทำไงกับมันเลย
บอกกับมันจะกินนะ
ไม่ได้ที่เดิม
โมโนมาคนนี้มาคนนี้มา
ไอ้เมียกจอด เอาขึ้นไปเอาข้าวดิเมียก
ข้าวในถังดำอะ
ที่ไปไหน
ไม่รู้
มีแก้วแล้ว
ไอ้ไปนอน
เอากี่แก้วเต็มหม้อเนี่ย
เอาตวงใส่ถังเล็กมาเข้าใจไหมเอามาหุงข้างนอกนี่เอาใส่ถังเล็กมาเลยใส่มาให้เต็มถังเลยข้าวในถังดำอ่ะเออจะได้ไม่ต้องเคี้ยว
เอาใส่ กูไม่อยากจะเดินกูเจ็บระบมหมดละขา
ไหว แล้วไปมาพรุ่งนี้เหรอ
เอาไม้เต็มกระ
มาเย็นเนี่ยกูยังไม่เห็นมาเขาเหมือนกันน่ะ
รถเอาไม้เต็มกระติกเลยในถัง
อะเล่เล่
ไม่มาบอกด้วย
ดำอ่ะ
เล่
ข้าวด้วย เอาเอากูพาไปด้วย
โอ้ยกินตรงนี้มึงเอาผักกูกินวันเดียว
เผาหรือเปล่าไอเนี่ย
เนี่ยนี่ล้วนว่าขี่รถเก๋งเนี่ย
เอ้ยก็รวย
เดี๋ยวนี้แต่งตัวโอ้โหเยี่ยวเลย
ธรรมดา รวยเงินดอกก็งั้นแหละ
ใส่แว่นตาดำดูนะ ใส่แว่นตาดำใส่แว่นตาดำ
ตาชาติอยู่บ้านนี่ ตาชาติ ขับรถผ่านนี่
รถใคร
อุ้ยขาแกงามดีเนาะ นั่นมะกอกไงยอดมะกอกไงนะป๊อต
เออมะกอกมะกรูดก็มีมะกรูดใบมะกรูด
งู จิ้มน้ำพริกเนาะ
เอาข้าวก่อน ใจเย็น ใส่ทุกคน เลย
ลุงกลสวัสดีจ้า เป็นไงนักเรียนน่ะ
อ่านกอไก่ได้ยัง
ง่าย
อ่านกอไก่ได้ยัง
ง่ายมากๆก็เรียนภาษาอังกฤษแล้ว
พี่แป๊ะสวัสดี
โอ้ยมาเล่น กอไก่ยังไงอ่ะก็เล่นคอมนู่น